คนเนาะนะ
นั่งเลย
กินสองคนเนาะเนาะฮะ
อย่าไปกินมี่ไอ้เทิด
อย่าไปกินของไอ้เทิด
อื้อ
ถ้าเจ้าอันนี้
ข่อยกินวานนี่ข่อยหิวแฮง
<laughs> บ่แม่นอันนี้นะเฮาซื้อข้าวมาให้เราแหละสิชวนเราลวกมีกินเนาะเพราะว่าแล้วมันอาหารจานด่วนได้มีนะ
โอ้ย
คันสิท่านึ่งข้าวมันบ่บ่ทันได้บ่บด
เขายังมันมาครับเนาะ
ลูกไผ่แห้งกินถ้วยใหญ่หวานนี่
มีบ่ได้เต็มถั่วใหญ่ซื่อๆ
อืม
สวด
แตกได้เธอได้แก้วไหม
ชื่อๆ
ขอยซิเบิ่งซื่อๆได้หวานนี่ขอยกิน
แตกบ่ ยังยังมีตะเกียงอยู่วะ
กินยังเบิดชามชามพุ่นไปกินเนาะ
ให้ ให้ไอ้เธอไปย่อข้าวกัน
ซีมเฉยยังเบิดสวดสวด
ไอ้เธอลงมาย่อข้าวกัน
แปลงไม้แปลงไฟแปลงหยังเราก็ให้เราเห็นจัง
แซ่บแห้งไงวะบ่เทิด
ฮะ
มันสิบ่ใหม่บ่บ่เทิด
โย มัน นั่นได้เถิด
เป็นยังไงเธอต่อแพงใหญ่ใช่บ่
ขอยอยากมันใหม่ได้อข่อย
ไปย่านมัน
ระเบิด
ระเบิด
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหมองสุบอนพี่น้องมื้อนี้อยู่กับเบาโอลิพี่น้องมื้อนี้เบาโอลิมาเฮือนไอ้เถิดอีกแล้วพี่น้องเนาะมื้อวานนี่เห็นในคลิปเนาะเห็นในคลิปเพิ่นคือว่าให้ลุงยังบ่ยาพี่น้องเนาะจักผิดกันยังว่าได้ให้ให้เครียดลุงอย่างเดียวนะพี่น้องบ่เข้าใจคือกันไอ้เถิดทั้งที่ลุงแล้วก็ซ้ำลุงแล้วแล้วพี่น้องเที่ยวไปส่งข้าวเมียเมียบ่เถิดหันเนาะเดี๋ยวไอ้เถิดเด้บ่อยากให้เพิ่นทะเลาะกันหั้นนะพี่น้องเนาะ ล้างมือก่อนเด้อพี่น้องแป๊บไอ้เทิดพูดไปปล่อยป่าผมน้ำพอแพทย์ครับเป่าคำไพ่อืมไม่ได้พูดเด้อก็ชื่อข้าวว่าพี่น้องเนาะพูดเด้เดือดมาแล้วบาดเด้อพี่น้องคือว่าเดือดแท้กับลุงละนะพี่น้องเนาะเป็นไรคือเดือดคือด่านแท้กับลุงลุงสาวใบนะอ่าพี่น้องโอ้เราหลอกได้เลยเด้วันนี้เลยพี่น้องได้ยักโตป่านะ
สามร้อยสิบเจ็ดโหล
ฮะ
สามร้อยสิบเจ็ดโหล
ให้ได้จักจังนับ
เพิ่นนับขายตัวละพันมาดูนะ
โอ้ยที่มันตัว
ไปไปถามนี่นี่เบอร์นี่เอามาถามไหม
ปลาเป็นพัน
ป่าใช่จิโตละพันมันก็ถือพดแล้ว
นี่นี่นี่มาดูนี่
ปลาตัวบางใหญ่ตัวละพัน
ไปเบอร์ตัวได้
ปกติมันโตพันห้าป่า
เออป่าใช่ไผขายตัวละพันที่ชื่อเมื่อปล่อยนี่
มันซ้ำบ่ได้มันหมดเท่านี้ได้
ปล่อยชื่อเมื่อปล่อยได้กันตัวละพันน่ะเนาะไอ้เถิด
ตัวเฮานี่ปวดมือปวดมือยังว่า
อ่านี่นะ อืม
เออ
ใหญ่ไว้อยู่ป่า
คอยว่าพอชื่ออยู่ไหน
ซื้อไปมกบ่
เออนี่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 จับหน่ายพันป่าเฮาเจริญเจริญพันป่า
แสดงว่า เอาแต่
มันบ่ตายเนาะมามันมีตายตัวเลย
มือหน้าน่ะถือแต่ถือแต่เข้ามาหนึ่งเข้าแล้วถือมาตามแก้วมาปิ้งกินปลาอ่ะไปเอาไอ้เทิดไปนั่งอยู่พุ่นนะ
นอนพ่อเลย ไปเถิดใครประตู
เอ้า เข่านักเลย
บ่าวจ้อย
บ่าวบอส
บ่าวจ้อยบ่ได้มาบอกมาเนี่ย
นี่เราเจอไปบ้านน้องแดง
จะลวกกินมีหรือบ่ไอ้เทิดบ่นี่
มาจอยไปเมืองชน
ไปเลือกกินสองคนเนาะนะ
นั่งเลย
กินสองคนเนาะเนาะอ่า
อย่าไปกินมี่ไอ้เทิด
อย่าไปกินของไอ้เทิด
อื้อ
แต่เจ้าอันนี้
ข่อยกินวานนี่ข่อยหิวแฮง
<laughs> บ่แม่นอันนี้นะเฮา
สบายดี
ซื้อข้าวมาให้เราแหละสิชวนเราลวกมีกินเนาะเพราะว่าแล้วมันอาหารจานด่วนได้มีนะ
โอ้ย
คันสิท่านึ่งข้าวมันบ่บ่ทานได้บ่บด
เขายังมันมาครับเนาะ
ดูไพ่แห้งกินถ้วยใหญ่หวานนี่
มีบ่ได้เต็มถั่วใหญ่ซื่อๆ
อืม
สวด
แตกได้เธอได้แก้วฮะ
ชื่อๆ
ข่อยซิเบิ่งซื่อๆได้หวานนี่ข่อย
แตกบ่ ยังยังมีตะเกียงอยู่ปะ
มันกินกันยังเบิดชามชามพุ่นมันกินเนาะ
ให้ ให้ไอ้เทิดไปย่อข้าวก่อน
ซีมเฉยยังเบิดสวด
ไอ้เทิดลงมาย่อข้าวก่อน
แปลงไม้แปลงไฟแปลงหยังเราก่อน
แซ่บแห้งไงวะบ่เทิด
เราเห็นจัง ฮะ
ฮ้อนเป็นบานเนี่ยแพงใหญ่แพงมันสิบ่ใหม่บ่บ่เทิด
โย มันนั่นได้เถิด
เป็นยังไงเธอต่อแพงใหญ่ใช่บ่
ขอยามันใหม่ได้อข่อย
ไปย่านมัน
ระเบิด
ระเบิดแฮะแบตมันเต็มมันฮ้อนเด้มันบ่มีตัวตัดได้เถิดมันบ่ได้มีอันตัด
มันก็มีแล้ว
แต่เจอมันบ่ได้มี
จะได้โตไปอีกแล้ว
ยังลงบ่ได้เบิดคลิปมันแปลงเฮือนเด้อนี่
โอ้พอแพ้เนาะถ่ายมือหนึ่งคุ้มเป็นปีอย่าเห็นนะอย่าเห็น
มามากระแจรถมาจะออกไปกินเพลินนี่
อืมหนักแต่รถประเภทนี่
เออ
หือบอกกี่เด้มันลมพัดตา
เป็นในกี่ดีโวหรือบ่อยากขี่รถจักร
ติดไปแล้ว
ข่อยไปน้ำแล้วซะนะ
มาไอ้เทิดเอากระไพมา
ว่าเอาลีสิกินอะไรวะเนี่ย
หมดแล้วจีดังไพ่เอาไพ่มาคอยดังไพ่เนาะ
ชวนออกกินนี่แบบสุดังไพ่ไอ้เทิด
เป็นยังไงวะ
เอ้อเชื่อหน่อยกิน
เนาะ
อ้าว
นี่ที่ดังไพ่เถิด
ว่าได้ไปเอายาให้กันสูบ
แม่เล่นให้เงินเท่าไหร่อะเทิดมือนั้นน่ะพันบาทบ่
แหม่
แม่นบ่เรา
แม่นบ่บ่เทิด
เราเบิ่งคลิปกูคลิปเลย
เราเบิ่งคลิปกูอ่านได้อย่าว่าว่าแสนได้เราให้เท่าไหร่ก็ว่าเท่านั้นได้เราให้แสนหนึงบ่อืม
แม่เราก็เบาหยอกเราก็เห็นอยู่ ก็ได้ก็เอาเลย
แล้วให้ค่อยพันบาท
เจ้าได้
พร้อมกัน เห็นบ่
อุ้ย
ฮะ
อันนี้เขาเอาไปแทนเพิ่นบ่
เออยาดอกเอาเถิด
เข้าบ่
หึ
เพราะว่ามันหมดกะไผกะนั้น
เข้านะค่อยชื่อมาบ่แทนด้วยนะ
เออ ทางเอื้อยจุดี้ข่อยก็บอกเพิ่นแล้วนะโอ้ยบ่เป็นหยังแบ่งกันกินเพิ่นว่า สมมุติว่าถ้าเพิ่นเบิดกะเพิ่นว่าเจ้าจังหลายกะมาเอาน้ำเจ้าอีกก็ได้หั้นนะ
เบิดแล้วเพิ่นซื้อให้เนาะ
ได้อยู่ดอก แม่น
ปลาปากทิพย์
เป็นว่ากันนะเทินเนาะ
แทนก็แทนหน่อยเถอะเนาะ
อืม
เราก็บ่แม่นบ่อยากเอาของหมู่ชื่อๆเนาะ
เออ
ใจดีนี่ไอ้เธอนี่
บอกแม่ว่ายืมที่บ่เทิดอย่าเพิ่นคล้องบ่
เอาโทรศัพท์ไปถ่ายเธอนั่นดีกว่า
อ่าไอ้เธอนี่นะน่ะ
ถ้าเจ้าจุ
ดัง
เดี๋ยวเจ้ายัง
ก่อ
ไฟ
ถ่ายเธอเนาะ
ไฟ
พ่อแพทย์นี่หัวเป็นตาจากหัวเนาะ
มื้อนี้ยังบ่ได้หนึ่งหัวเข่าใช่มาจากบ่เถิดนี่
หัวแล้วหัวเบาหลีเนาะ
หนึ่งเนื้อได้ก็แนว
ไปนั่งอยู่เตียงไปเถิด
ยังบ่ได้มาดิ
เอาเข่าก่อนเถอะ
สิไปทางไหนเนี่ยนี่
เป็นเอาเถอะไปแบกเอาเข่าก่อน
โอ้ไป
เบาหลีเป็นอะไรนี่
เบิ้งก่อนจะไปเบิ้งไอ้เทิดแม่เข้า
เจ้าจะกินปะบ่กินก็ได้เด้อ
แต่
เจ้า
ข่อย
แต่ใช้คือโอ้ยขึ้นเทิง
สิเอาไม้ไปให้
บอกฟอดอันนี้นะเขาสิดังไพ่ไอ้เทิดไอ้เทิดแล้วหิวเหรอ
เดี๋ยวระวังเลย ไอ้เทิดถือค้อน
ฮะ
โย่
ไม่
เฮ้ยอ๊บ
เอาเอาพวกคนข่อยเอามายังไงนะ
อ่า
เอาหยอกไทยเอาหยอกไอ้เทิดน้องเอ้ย
หลายอยู่นี่นะ คือหลายอยู่
อ้าวลายก็เอามามาไว้เนาะ
ไม่บักขาม มันกัดลูกแห้งแล้วไม่บักขาม
ไม่ลายแล้วบ่อยากให้เอามาลูก
ไผปล่อยปลานี่
เถิด
ได้บุญลายเพิ่นนี่เนาะ
ให้บุญหลาย
อันนี้คนมีบุญ
ปล่อยช้างเลี้ยงไว้กิน
บ่แล้ว
แล้วยังจะเอาโป่งมามาให้อยู่เนาะ
ผู้อื่นกินผู้อื่นได้บาปบาปเลยไอ้เทิดเราได้บุญเราปล่อย
พอแพทย์ว่าบาป
บ่แค่สิกินบ่
ข่อยเฮงไปซื้อมาเฮงได้บุญเหรอวะ
เนาะ
เอ้ยซื้อมาให้เทิดปล่อย
ก็ไผตึกกินพุ่นน่ะ
คอยแห้ง คอยแห้งจังหน่อยคอยปิ้งหน่อยคอยส่งมันไปสวรรค์แห้งได้บุญ
เอ้ย ไอ้นี่ก็ได้
เข้าไปแล้วว่าเนี่ย
ว่าไปตัวที่
อ้าว บางเทื่อบางอันเขาก็ต้องเลี้ยงให้มันเป็นอาหารเท่าสิ
ควันนอนย่อๆว่าละปลาดุกข่อย
นั่นแหละ
ไผน่ะไผขี่รถมาไวแท้น่ะทางน่ะข้างหลังบาบอสน่ะ
ไป ไม่ใช่
อันนี้นะเฮ็ดกินให้เธอได้อันนี้นะค่อยนะ
ไปได้บ่โอเคเราตามทางละเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเอาออกให้
อืม เออบ่ลีก่อไผเป็นลีนี่
แม่นเพียงอันนี้
มันจะก่อแต่เรื่อง
เอาออกมาได้คือรถนี่คนนักแข่ง
ถอยมาเลยถอยมาเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนไอ้เถิดถ่ายรูปก่อน
ถอย มาได้ไหม
เหลียวมาเหลียวมาไอ้เถิดเดี๋ยวมาก่อน
มาเตอร์แต่เข่าเต็มแห้ง
ถ่ายรูปไอ้เถิด
มาแพทย์พาลุงหน่อยให้เอารถไปจอดอันทางแล้วค่อยยุ่ง
ตามทางเพิ่นเนาะ
เอาไปไอ้เถิดไปทำผ้าได้ไหมค่อยที่ต้มน้ำลวกมีกิน
เรือน้อยค่อยแล้วแบบนี้
แต่เข่าเต็ม
ไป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 
อันนั้นมาเตอร์
เถิดไปทำผ้านะ
เราเขาเอาหยังไว้ก่อน
เอามีดลงมากินสองคนเขาได้เท่าไหร่
ถึงว่าก็ได้นี่นะ
แม่น
สองเขาก็ว่า
วายคิวคิวยางไหม
แม่น
เบานี่ยางยัง
ไผ
ยางยัง
ปล่อยป่าอันลุงนะไอ้เทิดบ่
แม่น
พน้ำบกุ้มนี่พนันกันรถกับข่อยนะ
พนันแบบได้อะนะ
เออลงก็ลงเฮากะ ลงลงทางน้ำยังเนาะไอ้เทิดอ่าน
ยังหน่อยหรือยังหลาย
โยมมันก็ยังน้อยกว่าเก่าแล้วเว้า
น้ำยังน้อยมัน
แม่นยังซ้ำเก่าเนาะ
ใครอยู่คำว่ามันบ่แห้งแต่คือนอกประเทศ
อ่า
อย่าว่าดังเด้ออย่าว่าดังเด้อไผว่าดังค่อยให้แล้วเอาค่อย
อ๋อคือไฟลุกขึ้น
ปล่อยแล้วสิเว้าดังปล่อยให้
ให้กับไผ
อยู่ให้เขาแพทย์ผมในรถก็ได้ปล่อยสิย้อนพี่สั่งเขาแพทย์ให้คืนบ่
เออน้ำก็ไป ใช่อยู่แล้ว
บ่ได้เว้าให้ค่อยแล้ว
ให้ค่อยเดี๋ยวนี้
แล้วผัดบ่ให้ค่อยให้มา
อ่าให้กันรถข่อยบ่ให้น้ำเจ้าดอก
อ่าคอน
คือไฟต้มมี
บ่แม่นต้องมีดอก
ต้มน้ำบ่
น้องไอ้กระเถิด
ต้มยังค่ะ
ไผสิต้มมีให้เธอกิน
ต้มน้ำลวกไก่
นี่
ไก่ในใสบ่เห็นมีไก่
ยังอยู่บ่ไก่นะ ไอ้เทิด
ยังแล้ว
ตัวเรื่องอันนั้นได้
อ่า
หาตัวผู้มาทื่นมันเนาะให้มันแพร่
ตัวผู้
ตัวผู้แล้ว
พันธุ์เอา
ได้ค่ะ
ยังนะ
แม่นบ่
ยังตัวผู้ตัวแม่ตัวแม่บ่ยัง
ยังตัวผู้ยังมันก็บ่แพ้แล้วซะ
ผมขออนุญาตไปเฮือนในเทิดหน่อยเด้อเป็นมาสำรวจเฮือนในเทิด
ยังตัวผู้คักแล้วเฮือนติดแพดาน
อ่า สิไปสำรวจกวดกาเบิ่ง
แม่น คักคักคัก
ผักเบาะ
คักไอ้เถิดเอ้ยสุดยอดแล้วข่อยวะ
พอลูกแพทย์ต้องง้อค่อยด้วยอัน
เออวายคอนไฟ
ใช้มีในเทิด
โอ้งอเลยเผลอ
อะไรเนี่ย
เอ๊ะ
มันไม่อยากค่อยให้เด้
แม่นเนาะ
เด้อดิ
เอารีบขึ้นไปนะน่ะ
วายคอนไฟ
สำรวจให้มาเถอะเพิ่นว่า
คนเว้าอันไหนคนเป็นนักสำรวจว่า
เออ นักสำรวจ
สำรวจหามีมาต้ม
อย่าน้อยกัดกินเนาะ
เออ
นี่หยังเบากับไพ่นั่นน่ะ
หามีมาต้มกินน้ำกัน
มันยังบอกกับไผ
ให้กินน้ำไปเด้อ
บอก
ให้กินน้ำแหน่กี่ที่หลายตายไว้ไหน
ข่อยบ่กินดอก
กูได้ยิงกี่ที่แล้วมันไหล
เอ๊ะ
กี่ที่แล้วกับผมปันหมู
หมดแล้ว
เอาไว้มากี่ที่เอามาน่ะบ่แม่นเฮาสิมาวางกินแต่น้ำเหล้าเราเองเป็นคนที่ว่าโดนช่วยเหลือเนาะ
ที่คนละกี่ที่เลยเนาะ
เออ
จะเป็นช่างเฮ็ดได้บ่นั้นอันนี้ข่อยต้มให้แล้วได้ข่อยเฮ็ดแล้วมาเมื่อยๆแต่เฮ็ดเวียกนี่ข่อยพาดังไผนี่
แม่น เออ
ดีแห้งเนาะจบต้มจบแม่นบ่ประเทิด
เนาะไอ้เถิด
อืม
ฟังซิดแล้วนี่ประเทิดมาในเวียกเมื่อยมีผู้ต้มมีค่ะ
เอาแล้วไปถ่ายพุ่นนะ
มาเธอทายเพิ่น
เออ
หมดแล้วลมเนาะพอลูกแพทย์
ถ่ายเอาฮอดข่อยเฮ้ย
แม่น
มันค่อยสิไปลมมาเธอจังเป็นจริงเป็นจังเด้อ
ล้มแบบไหน
ลมแล้วขึ้นแล้ว
แต่เจ้าอย่าท่ายค่อยเด้อ
ล้มหยัง
ถ่ายเธอละพ่อเด้อ
โอเค
บ่
ฮะ
ล้มหยัง
มีให้แล้ว มาได้ใช้กันเลย
โอ้ย
มาได้เพิ่นมาแตวนึกว่ามาได้ป่าสิดอกเป็นอันถืออาวุธลับ
พอแล้วเราหลัดมาเนาะ
อืม
โอ
ไปเจ้า
้
อืม
ไปเล่นอยู่ฮานไปกัน
มื้อนี้ได้กินแล้วบ่ข้าว
เอ๊ะจะกินว่าเบาเลย
ยัง
มา
ไปกินมาม่าน้ำเบาเลยนี่ มาเมื่อยเบาเลยต้มให้ย่องลาไหมคำเบิดบอกพอแพทย์ซื้อมาบอกเนี่ย
โย ได้อยู่ดอกทำมีเนาะ
ซื้อแล้วพอ
กินนะผมหูคอชันแล้วนะหูคอลอยแล้วแล้วบ่ได้กิน
หูคอลอยหูคอสั่นสร้างเว้าแท้เถอะ
อ้าว
ส่งใหญ่ไม่อันนี้ไม่ใหญ่จะดีมากมื้อนั้นบอก
อ่า
เอา
ใส่สบายบ่เถิด
ตู้โทรศัพท์เจ้าบ่ได้เห็นไงให้ไปเห็นนะบ่
ฮะ
บ่ได้เห็นผมมันเจ๋พี่
รักษาจีหอนแล้วเนาะ
เพราะว่าง่ายเจ้าเจ้าจะให้
ไปแล้วเนาะ
นี่
นี่จะไปหัวสิหาย
ยันว่ายันว่าของก็ตั้งดีอยู่เจ้าง่าย
ข้าก็ไม่ได้สิ
ถามเจ้านะก่อน
นี่นะ
ไฟ
นี่จะบอกใครก็บอกว่าดอก
เมื่อไหร่มันบดีก็ง่าย
มันเนาะมันนั่นน่ะเนาะต้ม
ขอยว่า
จำไหน
มีนี่มันสมบ่
สิยักให้เจ้าอยู่
สมแฮง
ดีเด้จะบอก
เอาอีกห่อหนึ่งละแล้วก็เอาไว้เอาไว้เนาะอย่างเงี้ย
จะบอกก็ยัง อย่างนั้นนี่
เอาไว้
พอแล้วแหละ
พอแล้วเนาะ
ตอนบ่ได้กินน้ำเลยก่อน
หนึ่ง แม่นข้อยก็บ่ได้กินเพิ่งกินข้าวแล้วก็มากินนี่แหละ
ข้อยก็บ่กินแต่ว่าสิชิมอยู่เฮากินเป็นหมู่แล้ว
แม่น
คนเฮามันก็เป็นกินเป็นหมู่กันนั่นแหล้วป้าผู้เดียวโดดเดี่ยวมันบ่ได้
แม่นบ่ไอ้เธอ
แม่นบ่ไอ้เด้อ
โยตกใจว่าเรื่องมีไว้ชื่อก็ได้
ใจบ่วงเลยเถิดบ่วงมาให้นะ
เอา โอเคพี่น้องคลิปนี้พอแค่ที่จบคลิปลงก่อนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้อง
วางไพ่บ่ได้ไปหาบ่าวผู้บ่
บ่เห็นเรา
สบายดี
เราไปหาหอยไปหา
สบาย ขอโทษขออภัย
ใบมันต้นมา
เอาจะได้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อใหญ่ลิ้นหลายๆเด้อเนาะ
แกงกิน ทางเขา
ว่าเด้อ
บ่ว่าได้เราบ่มีข้าวกิน
ลูกปลา
ก่อยก็เบิดแล้วล่ะวะ
ได้ชอบข่าวหน้าเจ้าหน่อยไปสีไปแล้วหน่อยดิ
ข่อยบ่ได้นับ
เนาะ
สีสีไปแล้วหน่อยเด้อ
แต่ข่อยก็มีแต่ให้เมียเอาไปซีข่อยบ่ได้เอาไปซี
จะได้ก็เนาะผมเอากะหยอกงูมวนกันจะเป็นท่ากันเด้อเนาะผิดพลาด
ไป นั่นล่ะพี่น้องเนาะ
ให้นะพี่น้องที่ก็ทุกคนนี่แหละ
เบิดเข่าเบิดหนึ่งครับบ่ได้มาครับเนาะบ่เถิดแม่นบอก
หนึ่งไปขึ้นเนี่ย
หนึ่งก็คืนนี้หนึ่งมือหนึ่งกุ้ม
เลยไปได้หนึ่งเลย
โอ้เขาอ่อนอยู่กะใครอยู่
ใจน้ำมันอยู่ดีแท้
เอาเถิดนี่แหละพี่น้องเลย
เอาได้ปลามาปล่อยแล้วเนาะเถิดเนาะดีใจบ่เถิดจับปลาใหญ่อย่าลืมเอิ้นกันเด้อ
ได้เขาได้ปลาได้ปลาสุพรรณมาปล่อย
มาลงหนองเป็นหมู่
มีแต่หาปวกหาอย่างได้ใหม่
แนวผิดพลาดประการใด
มาเกลือตอนนี้พี่น้องเลย
คือว่าละคอมเมนต์แนะนำตักเตือนกันได้พี่น้องเข้าที่ปรับปรุงเนาะ
อ้าวพี่น้องอย่าว่าเบาลิอยากกินน้ำลาวเด้อพี่น้องเบาลินะเห็นแล้วมาเมื่อยเนาะความหมายนะก็คือเรามาแต่เวียกเมื่อยเฮาก็เลยต้มให้เราเขาจะบ่กินเป็นหมู่มันก็ใจดำเกินเฮาก็เลยกินน้ำเพิ่นซะแม่นบ่อยเถอะ
เอ้ยโอ้ยส่งขาดฝาส่งให้มีน้อยโต
กินกันแล้ว
อยากเจ้าเหงาเนาะเอ้ากระบงโคกอีกจังหน่อยจะเรียกพี่น้องนะ
ไก่มันเขามันรอดอยู่แล้วแมวมันยังเข้าอยู่
เวลาพี่น้องเนาะเอาแซ่บแล้วเด้อเบาลีเห็ดทำอาหารกินที่บ้านไอ้เทิดแล้วแบบนี้ไอ้เทิดใช่บงปลาผมว่าเทิดใช่บ่เดี๋ยวเคยใช่เนี่ย
บ่ได้ได้ของป่านะ
ประหยัดเนาะ
เช้าแล้วบ่ได้ใส่ของป่า
ปลาเดียวเท่านั้นได้ตัวแหกงัดใช่นะใช่ของป่านะ
คือว่าบ้านพ่อแพทย์มีบุญมัน
เออแม่ว่าโต๊ะ
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออแพทย์ บุญยังอะนะ
เพิ่นอะไรซีมบ่น่ะ
ฮะ
เพิ่นซีมซื่อๆได้
ว้าวนะพอลูกแท้
บ่ได้กินซีมซื่อๆเถิดพุดมะเขือ
ไอ้เธอพูดแบบนี้
มึงอยู่
ขยันให้
ได้ให้ผู้แพทย์เฮ็ดนี่ให้อีกแล้ว
มาเมื่อยไว้สบายเข้า
เฮ็ดหยังล่ะ
โยตัวทับค่ายสองอย่างคลิปเต็ม
ว่าปั่นพอแผดเฮ็ดเป็น
แก้ไขให้หน่อยเด้อมาถ่ายเอากันเพียงวันในนั่งตัดคลิปพันโอ้ยเอาสบายดีเด้อ
ถ่ายเทิดผู้ใดก็ถ่ายเทิดผู้
FC
เนาะ
โอ้ยสบายดี
ไอ้เทิดลุมันอยู่พุ
แม่นบ่
เอ
เราคนขยันบ่เถอะเราขยันอยู่แล้ว
อ ว่าหมู่ถ่ายเพิ่นบ่ลิเจ้าคิดว่าจั่งใด
แต่ตัวเองบังกล้องเนาะ
แท้ตัวเองวางกล้องเอ้ยเป็นนักบอกเพิ่นเนาะ
เด้นี่เขาย่อเอานี่
เออหย่อว่าเทิดอ้าย
ได้เรื่องไหนอะนะ
ขาดแล้ว
หึ
ถอนหายใจเรื่องไหน
อากาศลมหนาว
ข่อยมีภารกิจด่วนเข้ามา
ล้วนได้ได
ซื้อไข่แตะหนึ่ง ซื้อขนมไปให้คนตาบอด
ผู้ใดน้อ
อยู่บ้านอันนั้นพุ่นบ่
บ้านไหน
หลานตุพาย
โอ้บ่าวสิงห์
จงชวนว่าวัดไปไปนี่
อืมเว้ยเติมน้ำมันให้ค่อยได้
ไปมื้อนี้แล้ว
เติมน้ำมันให้แล้วสิพันคอย
สิบพัน
คอยเติมให้ห้าชิปแล้ววันนี้ยังบ่จุบอยู่
ยังบ่จบอยู่
เพิ่นยังอยากเอาอีกอยู่เพิ่นว่าน่ะ
เออ
น้ำมันรถห้าสิบพันจะเทื่อเนาะ
ฉะนั้นแล้วเนาะ
จังว่าแล้ว
ค่อยค่อยเติมห้าสิบเบาเลยเติมห้าสิบ
ตัวแพ้ดิ
บ่แพ้บ่ได้ขี่น้ำ
โอเคก็เติม
เฮ้ย
ก็เติมน้ำมันคอยนั่นนะ
มือบ่แพ้ขี่น้ำพอแล้วบ่แพ้ที่เติม
มาไอ้เทิดบันนี้เทิด มามา
อ่ะไม่ได้เปิดภาพขึ้นแล้วหยอกกันเนาะ
เปิดภาพขึ้นแล้วหยอกกันโลก
เถอะ หยอกกันโลดเธอตลาดมาแม่เถอะมันกินต้มเองนะเราที่ต้มไฟผ่าล่ะ
อีกสองคนอยู่เทิงบ่ได้
ก็ค่อยขาดแล้วถึงบ่บ่บอสแบบนี้
โอ้มือไว้เห็นมูน
เนาะเอามาไว้เอามาไว้เป็นมูลมันก็ได้เบิ่งถึงเลย
โทษขออภัย
ยังไว้เป็นโทรศัพท์มันขาด
มาไอ้เทิดกินสองคนเท่านะ
เกิดภาพมาเมื่อนี้อยู่บ้านเราเถอะ
มากินสองคนนี่
เราไป
เดี๋ยวมากินสองคน
มันกับบุไว้แล้วก็ไปหลาย
ฮะ
อ่ะถือไว้ได้ไหม
อ่ะไปดูว่าบอส
เอาตัวไว้
พอจดแล้วก่อนจะครับ
อ่ะบาทนี้พี่น้องโอเคเด้อจะกินมีกระเบาเทิดก็เด้อพี่น้องเนาะ
นั่งแน่